สวัสดีครับเพื่อน ที่รักนักตกปลาทุกช่องทุก channel นะครับอ่ะคันที่แมนคนชนบทครับ คลองลากค้อนครับวันนี้ สิบเอ็ดโมงพอดีครับสิบเอ็ดโมงฟ้าหลัวฟ้าครึ้ม ไม่มีแดดเลยครับตั้งแต่เช้ามาอันนี้สิบเอ็ดโมงครับลงอ่ะลงเบ็ดเพิ่ง ลงตีเบ็ดไปคลองลากค้อนครับ อ่าจุดนี้เคยมาอยู่ อ่ะเดี๋ยวพิกัดยังไงเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมลงให้นะครับ ลงพิกัดหมายให้ลองดูครับคลองลากค้อนอ่ะคลองเล็กๆนะฮะคลองเล็กๆอ่าติดติดกับคลองขุดใหม่นะครับอ่ะเลยขึ้นคลองขุดใหม่ขึ้นมานิดนึงอ่ะเส้นสามสี่ศูนย์ลองดูครับว่าวันนี้วันหยุดอ่ะคุณปาจะว่างมารับทันเดียวเราไหมอ่ะคันที่แมนอ่ะ let's go let's go ครับคลองลากค้อนครับผม โอ้ มังครับกระมัง มาแล้วครับตัวแรกโอ้โห กำลังปัญญาอยู่โอ้สวยงามครับสวยๆ กระมังกระมัง เปลี่ยนหางแดงโอ้ใสสวยเลยครับ เปลี่ยนหางแดงหางแดงโอ้สวยงามสวยงาม ไปเลยครับเดิน เอากินเบ็ดครับโอ้ ใช่ปลาหรือเปล่านะฮะ โอ้ใช่อยู่ครับใช่อยู่ โอ้ กำมังกำมังฝากหางมาเลย สวยงามเลยครับนี่กำมัง อ่ะ เยอะครับจริง เทียนครับใช้โอ้เทียนทอดใช้สวยอยู่ มาเลยครับกระมังโอ้ เจอยู่ โอ้ แยงขยง วันพักเลย โอ้กิน โอ้ สวยงามครับโอ้โหกำลังสวยงามครับ กำลังสวยงามสวยงามสวยเลย สวยเลยครับสวยเลยนี่โอ้ สวยครับสวย มังครับกระมัง โอ้ สวยงามเลยครับ โอ้สวยอยู่สวยอยู่ กระมังกระมังโอ้ สายขาวสายขาววันนี้ครับ บ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งครับอ่ะ ทานกาแฟทานกาแฟคอกาแฟครับผม ปนัญชิตา เอ็กซ์ เอส นะครับโอ้พรีเมียมอาราบิก้าอ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล เอ็กซ์ เอส เนาะ พรีเมียมเนาะพรีเมียมอาราบิก้า เอ็กซ์ เอส คัมภีร์ก็มีนะฮะคัมภีร์ แบรนด์ปนัญชิตานะครับอันนี้ผบทบดูแลอยู่ <laughs> ก็ถือโอกาสเอามาเอามากินด้วยออกไม้นะครับ อันนี้ผมชอบสแลนด้าชาไทย รสชาติไทยๆเลยนะครับรสชาติไทย นะครับ อ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทรานส์ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลนะครับ อ่ามีสแลนด้าชาไทยก็มีตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็คือเป็นตัวนี้ฮะปนัญชิตา เอ็กซ์ เอส เนาะ Healthy Coffee เนาะศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทรานส์นะครับเราต้องกินอะไรที่ที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอายุมากขึ้นนะครับอ่ะ วันนี้ลองกาแฟนะครับ เอ่อ กาแฟกาแฟนะครับสดๆจากไม้นะครับของลากค้อนเลย นะครับ จากไม้ของลากค้อนเลย อ่ะ น้ำเตรียมมาเนาะอันนี้เราเตรียมมาจากบ้านต้มมาเป็น แก้วเก็บ อ่ะขวดเก็บความร้อนได้ดีได้ทั้งวันเลยนะฮะนี่ อือหือ อือหือคอกาแฟสดต้องไม่พลาดนะครับหอมมาก กินกาแฟสดออกมาเลยฮะ พรีเมียมอาราบิก้านะครับตัวนี้ นะ บานาชิตา เอ็กซ์ เอส นะครับ ลองดูลองดูครับคอกาแฟนะครับอ่ะคือเป็นคนติดกาแฟ กาแฟติดกาแฟติดชานะครับ แต่ถ้าชาก็ต้องเป็นสแตนดาร์ชาไทยโอ้โห สุดยอดครับหอม อือหือหอมหอมหอม เนาะผมเป็นคน ติดกาแฟนิดนึงเนาะ ก็เลยต้อง กินช่วงบ่ายช่วงบ่ายเช้า วันละประมาณสองแก้วนะครับเช้าแก้วหนึ่งบ่ายแก้วหนึ่ง ชิมก่อนโอ้ร้อนร้อน เป่าก่อนครับต้องเป่าก่อนมันร้อน ชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ นะฮะเดี๋ยวโอเคครับ อร่อยครับอร่อย อร่อยใช่เก็ จิ้มด้วยขนมปังนิดนึง เดี๋ยวตกปลาด้วยได้ด้วยนะครับขนมปัง ฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์ขนมปังอะไรก็ได้นะครับ พอดีติดฟาร์มเฮาส์ติดมา ก็ จิ้มเลยจิ้มเลยฮะสูตรผมเองครับ นะอ่ะ อร่อยครับอร่อย หอม กาแฟร้อนๆนะฮะ ลงมา ไปเที่ยวไปปิกนิกนะครับพก ตัวไปด้วย ไปไป พี่ปูคัมภีร์ บรรณชิตา เอ็กซ์ เอส ครับสนนาชาไทยนะฮะ สนใจติดต่อคันนี้แมนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ใต้คำอธิบายไว้นะครับ ช่องทางการติดต่อ อร่อยครับอร่อย อือหือ very good very good เยี่ยม โอ้มังกำมังติดจับ จับติดกำลัง บ่ายสองเก็บเบ็ดแล้วครับอ่ะ พอดีมีธุระนะครับอ่ะก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยพอได้กับข้าวอยู่ก็เดี๋ยว อ่าพิกัดไม้ได้ปักปักไว้ครับ อ่าเผื่อเผื่อมีใครอยากมาแต่น้ำไหลแรงนะครับไหลแรง น้ำแทบจะเต็มคลองเลยเนาะปลาก็อาจจะกินเหยื่อยากนิดนึง อ่ะก็ได้กระมังมานะมีเป็นน่าจะกระมังล้วนๆเลย ครับได้กับข้าวอยู่ได้กับข้าวอยู่ สองสามชั่วโมงน่าจะประมาณนั้นแหละครับไม่ไม่น่าเกิน เดี๋ยวพอดีจะไปธุระนะครับอ่ะ คลองลากค้อนครับอ่ะเดี๋ยวไปดูดูปลาเนาะ โอ้เลื่อนเลื่อนครับ กระมังครับ สี่ห้าหกตัวตัวอยู่ กระมังล้วนๆเลย เนาะประมาณนะฮะ ได้อยู่ครับได้กับข้าวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นขึ้นข้างบนอ่ะก็มีไซส์ใหญ่อยู่ เนาะใส่ใส่ทอดใช้อะไร ทอดแกงต้มยำได้อยู่ครับอ่ะกระมัง เป็นกระมังนะฮะไซส์ใหญ่อยู่ กระมังแล้วก็มี เทียนหางแดงด้วยนะฮะนี่ตัวใหญ่อยู่ฮะตัวใหญ่อยู่ อ่ะกระมังตัวใหญ่อยู่ อ่ะตัวใหญ่อยู่ครับได้อยู่ ได้กับข้าวอยู่ครับอ่ะได้กับข้าวอยู่ ประมาณนี้เนาะคลองลากค้อนครับผม ไม้ไม้ก็ประมาณนี้ครับนี่ ตรงกอไผ่เลยน้ำน้ำเยอะครับน้ำเยอะเลย เต็มคลองนะน้ำเป็นน้ำอ่ะคงระบายมา เพราะเจ้าพระยาก็ติดธงแดงแล้วนะครับเขื่อนเจ้าพระยา ติดธงแดงแล้ว ประมาณนี้เนาะ ครับผม คลองลากค้อน ก็ได้กับข้าวอยู่นะครับถ้ามาแต่เช้านะครับผมว่านะ อันนี้เป็นกอไผ่ ตรงกอไผ่เลยอันนี้ให้ดูไหม โดยรวม อ๋อ จอดนี่เลยรถเป็นกอไผ่ ผมวิ่งมาจาก เอ่อ สามสี่ศูนย์ มาวิ่งมาจากทางโรงงานเถ้าแก่น้อยนะสะพานข้ามคลอง ตะขอนอบตหน้าไม้วิ่งเส้นนี้ ครับวิ่งเข้าไปนี่เลยอบตหน้าไม้วิ่งเข้าไปนู่น ที่กัดเดิมๆผมก็จะลงด้านในด้านในโน้นรถจอดนี่เลยเป็นกอไผ่ อ๋อเป็นกอไผ่จอดนี่เลย ตรงข้ามไม้ก็ประมาณนี้ครับ อ๋อวิ่งมาจากสามสี่ศูนย์จากโรงงานเถ้าแก่น้อย อ่ะสองทับเที่ยวยอหญิงห้าแปดห้าเจ็ดเจอที่ไหนทักได้ครับผม อ่ะคลองลากค้อน อันนี้ก็เป็นเหยื่อนะชัย <laughs> ลูกหมีฟิชชิ่งอ่ะโปรโมทให้นะชัยหน่อยครับลืมไป นี่ฮะ เดี๋ยวลูกหมีฟิชชิ่งเลย นะครับ มีฟิชชิ่งนะครับวันนี้อ่าก็น่าใช้ให้มาตั้งอ่านานละพอดีผมไม่ค่อยได้ออกหมายช่วงที่ผ่านมาก็เรื่องฝนเรื่องอะไรด้วยเนาะอ่ะก็นี่ฮะ อ่าได้อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อี พี ถัดไปคันที่แมนคนชนบทฝากด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามชม ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องน้อยๆคันที่แมนด้วยนะครับขอบคุณครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆสาธุสาธุ สวัสดีครับ